บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่เก้าเดือนกันยายน ในหัวข้อเรื่อง โรงแรมโคโรนา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมสองโครินธ์ บทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้า ข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่า มีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่ จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้แต่เมื่อก่อน เราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้ เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์ มิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขา และทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้น ให้เราประกาศ ฉะนั้น เราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้า คุณผู้ฟังครับโรงแรมแดนในเยรูซาเล็มเป็นที่รู้จักด้วยชื่อใหม่ในปี สองพันยี่สิบ ว่า โรงแรมโคโรนา นะครับรัฐบาลได้จัดสรรโรงแรมให้ผู้ป่วยที่กำลังพักฟื้นจากโควิด สิบเก้า และโรงแรมก็ได้กลายเป็นที่รู้จักว่าเป็นสถานที่แห่งมีสุข และความเป็นเอกภาพที่หาได้ยากในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ นะครับเพราะผู้เข้าพัก ต่างก็มีเชื้อไวรัส พวกเขาจึงมีอิสระที่จะให้ร้องเพลงเต้นรำและก็หัวเราะด้วยกัน ภายในประเทศที่มีความตึงเครียดระหว่างกลุ่มการเมืองและก็ศาสนาที่แตกต่างกันวิกฤตที่มีร่วมกันก็ได้สร้างพื้นที่ให้คนได้เรียนรู้ที่จะมองกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ และกระทั่งกลายเป็นเพื่อนกัน คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาตินะครับที่เราจะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่เราเห็นว่าคล้ายกับเรา คนที่เราคิดว่ามีประสบการณ์และก็มุมมองคล้ายกัน แต่ดังที่อัครทูตเปาโลมักจะย้ำเตือนว่าข่าวประเสริฐท้าทายต่อกำแพงระหว่างมนุษย์ที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ โดยการมองผ่านเลนแห่งข่าวประเสริฐ เราก็ได้เห็นภาพรวมที่ใหญ่เกินกว่าความแตกต่างของเรา คือการได้แบ่งปันความเจ็บปวด และการมีความโหยหา และความต้องการร่วมกันที่จะได้รับการรักษาโดยความรักของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราเชื่อว่าผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เราก็ไม่อาจพึงพอใจกับการตัดสินใจผู้อื่นแบบผิวเผินได้อีก แต่ในทางกลับกันนะครับความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพื่อเราจะแบ่งปันความรักและพันธกิจของพระองค์ กับผู้ที่พระเจ้าทรงรักมากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ นั่นก็คือเราทุกคน คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณมีแนวโน้มที่จะลืมภาพรวมของความเป็นมนุษย์ร่วมกันกับผู้อื่น นะครับและสิ่งใด ที่จะช่วยเตือนคุณให้รู้ว่าเราต่างก็มีความเจ็บปวดและมีความต้องการความรักจากพระเยซู และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบพระคุณพระเยซู ที่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากข้าพระองค์ก็ได้เห็นความงดงามที่จับใจ ผ่านความรักและก็ความสุขยินดีของผู้อื่น ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ใช้ชีวิตเช่นนี้ในทุกวัน คือการที่จะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก ข้าพระองค์จึงขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา ผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจะหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอดีบี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหกหก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดย ภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ในโลกที่กว้างใหญ่ ความรักนั้นมีความหมาย เข้าใจกันไปต่างกัน เมื่อฉันได้สัมผัส ความรักของพระเจ้านั้น มันทำให้ฉันเข้าใจ รักพระองค์ มีพลังที่แสนยิ่งใหญ่ ให้ชีวิตที่เคยเลวร้ายในวันนี้มันเปลี่ยนไป ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัยให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น ในโลกที่กว้างใหญ่ ความรักไม่มีเงื่อนไข ขอเพียงแค่ใจรับมา ความรักมีคุณค่า เพียงเชื่อด้วยใจศรัทธา ในองค์พระเจ้าเท่านั้น รักพระองค์ มีพลังที่แสนยิ่งใหญ่ ให้ชีวิตที่เคยเลวร้ายในวันนี้ มันเปลี่ยนไป ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัย ให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัย ให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น ที่บนกางเขนให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น